กาบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสกู๊สควอนเนาะวันนี้มาอยู่กับบ้าลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นยังไงแน่นอนพี่น้องเพราะว่าจะเป็นยุททางเมืองลาวเมืองไทยว่าอากาศช่วงนี้ว่าเป็นอะไรแน่นอนพี่น้องสลับชูบ้านบ้าลุยยุทางเมืองลาวโอ้อากาศกับยังซึบต่อหนาวย่างต่อตเนืองเนะาะเพราะว่าจะเป็นตอนเซาตอนสวยหรือว่าตอนแรงทุกคนกับยังมีอากาศหนาวเย็นยเนาะฟ้าลม ืัอนี้กะลมเมิดมื้อเลยทุกคนบเห็นแดดจักน้อยเลยเนาะอกาศรุศึกเย็นๆหนาวๆเป็นไงกะขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพกันเด้อกันไปมากะค่อยไปค่อยมาเนาะขอให้ทุกคนปลอดภัยและกัสุขภาพแข็งแรงกันเมือทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะบอลลุยกะจะมาย้อนอดีตเรื่องราวเก่าๆที่ว่ามีความหมายที่แสดงถึงความฮักแพงและกาความผูกพันของอาประเทศไทยและการประเทศ เมียนมาเนานะซึ่งว่าเรื่องราวนี้บอลุยก็จะยอดไปใน2อถึงสปีหลังพูดเลยทุกคนที่บอลุยได้เข้าไปใน y t u t u ก็ได้เห็นเรื่องราวเก็เก้าที่แปลว่าเฮ็ดให้สาวเมียนมามีน้ําตาลและก็ครอบใจครอบคุณคนไทยที่ว่าได้เบื้องแยงช่วยเหลือคนเมียนมาหรือว่าแหงงานพ่อมาเนานนะที่เพิ่นได้เห็นคุณหมอเทวีสินทุกคนที่เพิ่นได้แถลงเกี่ยวกับการช่วยเหลือ คนเมียนมาที่ว่าเปลี่ยนพญาตในทรงนั้นเนาะที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยที่ว่าเข้ามาโดยที่กฎหมมยหรือว่าบุครกฎหมมยก็าตามทุกคนที่ว่าเกิดเปลี่ยนพญาตคุณหมอของประเทศไทยเพื่อนก็นจะช่วยกันหักษาเบื้องแยงแแบบพี่แบบน้องแบบคนในเหือหลังจากที่สาวเมียนมาเราให้งานพ่มาได้เห็นบุตหมอทวีศิน์เพื่อนออกมาแถลงอาการนังก,กาวันกนเห์ไทยโอ้ลา,ล,าลาย้คนเนาะเกิดมีความ ทราบซึ้งน้ําใจคนไทยเป็นอย่างยิ่งนะทุกคนที่ได้เห็นการแถลงของคุณหมอจะมีน้ําตาซึมออกมาแล้วก็ยกมือขอบใจขอบคุณทุกคนป้ามันเป็นภาพอะไรที่บรลุยก็เห็นแล้วก็ทราบซึ้งน้ําใจแทนสาวเมียนมาท่แท,ท้เนาะอันนี้เลยเพิ่นว่าความภักความแพงเนาะ เราจะเป็นคนสัญชาติใดคนประเทศใดเราก็ต้องช่วยเหลือเบื้องอยางซึ่งก,กันและกันเนาะทุกคนก็นมีชีวิตคือการนอภัยกระหักชีวิตและกระเฮามีอย่างช่วยได้ก็ต้องช่วยเต็มที่มันเป็นสิ่งที่ดีและก็เป็นสิ่งที่บัลุยยากจะเห็นสังคมของคนในปัจจุบันนี้ขอให้มีต่ความช่วยเหลือซึ่งกาอะไรกันมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการบรลุยก็คิดว่านั้นเนาะทุกคนอ่ะเนาะแล้วเฮาจะไปเบื้องงางภาพ นางก่าวใหน้อยนึ่งนะทุกคนว่าเพื่อนแถลงการว่าเนี่ยได้เกี่ยวกับคุณหมอทวีศิลป์รวมทั้งภาพบรรยากาศที่สาวเมียนมาและแมยงานพม่าที่มีความรู้สึกโตคำว่าของคุณหมอทวีศิลป์นางก้าวนะว่าทุกคนจะมีความรู้สึกที่แสดงออกว่าเขา,เจาจะมีความรู้สึกนั่นๆนนเนาะและเขาจะมารวมกันหลังจากที่เบิรงคลิปวิดีอนี้จบไปนะทุกคนเอาไปครับฝังเบิรงพร้อมกันเลยเมียนมาที่เข้ามาอยู่กับไทยนะตอนนี้ ขอให้พี่น้องชาวไทยเราได้มองเขานะครับว่าเขาเป็นคนที่มาร่วมชะตากันกับเราในฐานะที่เขาเข้ามาใช้แรงงานเขามาเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราเนื่องจากเราต้องใช้พึ่งแรงงานของพวกเขาคนไทยไม่ทำงานด้านที่พวกเขาทำมันเข้ามาช่วยเราอยู่ แล้วเขามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับเรามากันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรก็แล้วแต่จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ณนวันนี้เราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกันในเมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมาขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเราได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับยามเจ็บป่วยได้ไข้เราดูแลเขาเราจะได้ใจ แล้วก็ได้คนมาทํางานในช่วงที่เราหายไปเขาก็เราก็จะอยู่กันเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนั้นฝากความรู้สึกนี้รู้สึกดีๆอย่างนี้เผื่อแผ่ไปถึงทุกคนนะครับ จอดแทงจิตวิญญาณคองความเป็นหมอหนอกจากจะหักษาโลกพยาธิที่มันเกิดขึ้นกับห่างกายแล้วทานหมอคนนี้ยังเป็นผู้ที่หักษาบำรุงจิตใจเึิงอยู่ในภาวะปัจจุบันคือเฮาหูหูก,กันรู้ว่าต่างดาวที่เขาไปในประเทศไทยแล้วทางการของไทยหันกวดพบที่ว่าติดเสือพยาทันก็ไล่ประเทศเติบแต่ว่าไลา่ที่สุดก็คือเป็นสาวเมียนมา ก็คือมีกระแสของสังคมที่มีผษ์วิจารณ์ไปตั้ง,ง,ง,งๆนานาแต่ทานมอคนนี้เป็นทานมอที่เป็นผู้เบิงงแยงดูแลหักษาทาง่า,างกายและให้กำลังใจเซิงเบาคิวก็เป็นมนุษย์ตนนัวหน่อยคนนึงอยู่ใน,นโลกใบนี้พอมาเห็นคลิปนี้เห็ุให้เบาคิวกันน้าตาไว้บวยวุเหมือนกันทังไากระตองขอขอบใจทานมอแล้วก็ขอขอบใจที พี่น้องทางฝั่งไทยที่เข้าใจกับแรงงานต่างดาวบ่ว่าจะเป็นแรงงานชาวเมียนมาหรือแหงงานชาวไทยหรือแหงงานชาวลกที่เขาไปในประเทศไทยคือทุกคนเป็นมนุษย์คือกันทุกคนก็คือพี่น้องคือสายเลือดเดียวกันทั้งสันจงหักแพงกันไวนาะพี่น้องจะอยู่ไซจะเป็นศาสตร์ลาวศาสตร์ไทยเมียนมาหรือศาสตร์ใดต่างๆในโลกก็ล้วนแล้วแต่มีจิตใจมีความหูงซิกสนั้นหักแพงกันไวดีที่สุดพี่น้องคือ ไปบันเจ้ากินปลามาบันคอยกินเขาเนาะคำซูุัสชิตเล่าแบบนี้ทังษันคืนนี้กับผมมียังไรเพี่น้องอยากเอาข้าวนี้มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ครับฟังนํากันทักษันบอกคิว u ขอลาไปก่อนเพี่เอาเป็นอย่างไรเนาะเพี่น้องจากที่ได้เห็นภาพบรรยากาศที่คุณหมอทีวีสินเพื่อนได้ออกมาแถลงก,การเกี่ยวกับการช่วยเหลือให่งานสาวพมา่าแล้ว่าคนพม่าอยู่ในฮช่วงสองสามปีหลังที่คนไทยได้ช่วยคนเป็นมาในการทักษา คนเมียนมาที่ว่าเป็นพญานางก่าวเนาะก็คือดังที่เพืเ่อนไดออกมาแถลงข่าวของคนหม TV in, ทีวีซิตี่มีตตอสาวเมียนมาแล้วเนาะมีคำานื่องที่่าลุยซับซึ้งน,ำจจน้นำตาจนเกือบจะน้ำตาไหลก็คือสิ่งที่เพื่อน่าเพรว่าจะเข้ามาโดยถือกฎหมายหรือว่าบุือกฎหมายเนาะคนเฮาก็มีชีวิตคือกันเฮาเป็นพี่น้องกันมีอยาก,กนช่วยเหลือกันเบื้องแยง,งกักอะไรกันทุกคนป้ามันเป็นค่าวที่ว่าซาบซึ้งกินใจขนาดนเนาะแล้วก็เฮ็ดให้หลายๆคน ราจารที่ได้ครับฟังคําว่าของเพื่อนไปการน้ําตาการน้ําตาบุย,ยุ่งละเนาะขาดบมลุยได้ครับฟังไปกัยังรู้สึกแบบนั้นคือการทุกคนมันเป็นคําว่าวันไหนที่ว่ากินใจคนทั้งประเทศแทๆ้ๆแบบนั้นเนาะบมลุยคิดว่าช่วงนั้นก็น,น่าจะเป็นกะระแสดังมาแหงเนาะเกี่ยวก,กับข่าวเรื่องราวดังกล่าวนี้ทุกคนแต่ว่าช่วงสองสามปีหลังบมลุยก็ค่อยจะได้ติดตามมาโลกโซเชียลแลวทท้ว่าโทรทัศน,น,น์ทีวีคนไทเนาะแต้กระโพได้ยินทุกคนแต่ว่าบมลุยบัวด้เบิ้ง แบบภาพเต็มๆดังที่นําเสนอให้พ่อให้พี่น้องในเบื้องในสมอยู่ในคลิปนี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ลุยกันได้เห็นเต็มๆทุกคนป้ามันเป็นคําเบ้าในเทว่าซาบซึ้งกินใจแลวก็เฮ็ดแท้ทําจริงเนาะที่ได้ช่วยเหลือให้งานพม่านั้นไปทุกคนเป็นอะไรที่ว่าลืมบุญคุณบ่ได้เนานะสาหรับการช่วยเหลือร่างกาวแลวกับคาเว้าที่เหมอทวีสินมอบให้แก่ซาพม่าประเทศให้ซาพมา่า,พมามีน้าตาลังไลออกมาดังแทีบเห็นอยู่ในภาพอะไรเนาะ ถ้า,าความพี่น้องมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมบอกปุยได้เด้อเนอะาะจะไดกันหกักแผ่กันเด้อพี่น้องเนาะไปพูดกินปลามาพีกินข้าวยุสัยเฮากะมนุษย์คือการหากักแผ่กันไว้ดีที่สุดเนะาะสำหรับวันนี้ปุยกะจะขออำลาบรรจาักรุ่มพี่น้อยเพียงเท่านี้เนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าควคำว่าสบายดีบ๊ายบาย